เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ วิวภูเขาบรรยากาศดีๆครับแปลงนี้นะครับ เหมาะปลูกบ้านปลูกพูลวิลล่าปลูกบ้านสวนนะครับ ปลูกบ้านพักวัยเกษียณก็เหมาะนะครับ จากตัวที่ดินไปชายหาดสามร้อยยอดแค่ไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นนะครับ ไปหัวหินสามสิบนาทีครับ ไปสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงต่างๆอีกมากมายครับ อาทิเช่น วัดถ้ำพญานคร วัดหุบตาโตนนะครับ วัดเขาแดง หมู่บ้านชาวประมงบางปูครับ ครัวลัดดา ครัวยกซดนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีเนื้อที่เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางวาขึ้นไปนะครับ จดได้ผ่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สดผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ตัวที่ดินอยู่จังหวัดประจวบนะครับ ใกล้ๆกับหาดสามร้อยยอดนะครับ เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ ถึงสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ และยังไกลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายครับ วิวก็สวยนะครับ บรรยากาศก็ดี เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนไม่แออัดนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ นี่ครับ ใกล้ตลาดครับ หาของกินง่ายครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ